ขายบ้านต้องเสียภาษีอะไรบ้าง 1. ค่าธรรมเนียมการโอน ปี 2566 นี้ปรับค่าโอนลดลงจาก 2% เหลือ 1% โดยคำนวณจากราคาซื้อขายบ้าน ราคาตลาด หรือราคาประเมินอย่างใดอย่างหนึ่งที่สูงกว่า 2. เสียอย่างหนึ่งอย่างใด ระหว่างอากรสแตมป์ 0.5% หรือภาษีธุรกิจเฉพาะ 3% และภาษีบำรุงท้องถิ่นอีก 0.3% รวมเป็น 3.3% โดยคำนวณจากการถือครองกรรมสิทธิ์นาน 5 ปีขึ้นไป หรือผู้มีกรรมสิทธิ์มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนาน 1 ปีขึ้นไป และ 3. ภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย อ๋อ และที่สำคัญนะคะ ภาษีต่างๆที่จะต้องเสียดังกล่าวไปข้างต้นนั้นก็คือ ไม่ใช่เสียเฉพาะการขายบ้านเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมไปถึงการขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดอีกด้วย จากครู GugGai สอนเช่าคอนโดเงินล้านสายเสกค่ะ